สวัสดีค่ะ คลิปนี้แชร์กันในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดอีกเช่นเคย บ่อนี้กำลังอยู่ในช่วงวัยกักค่ะ อยู่ในประมาณอายุ 23-25 วันนะ โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้ ก่อนหน้านั้นน่ะนี่จะทำการอนุบาลแมลง อนุบาลในบ่อนี้แหละ จากนั้นพอเริ่มโตสักประมาณ 23-25 วันเนี่ย จะมารื้อแผงไข่ออก เพื่อที่จะเก็บกวาด ทำความสะอาดบ่อทำความสะอาดแผงไข่ นะให้กับจิ้งหรีดเราที่จะเริ่มเป็นกัก เนื่องจากวัยนี้จะเป็นปัญหาในเรื่องของการร่วงตายซะเยอะ ฉะนั้นวิธีจัดการจะแตกต่างออกไปจากแมลงเล็ก วันนี้ก็เลยจะมาเตรียมบ่อเพื่อที่จะเตรียมเลี้ยงเขานะขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะเพื่อน เนี่ยก็เก็บกวาดทำความสะอาดพื้นบ่อให้เรียบร้อย แผงไข่เองก็เคาะขี้เคาะอะไรออกให้เรียบร้อยฮะ จากนั้นเราก็ค่อยลงไม้ไผ่ ลงฐาน ลงอิฐ ลงพวกเนี้ยหนุนพื้นให้สูงขึ้นอยู่ประมาณ 10-15 เซน จากนั้นก็ค่อยวางแผงไข่ลงไป ถาดน้ำถาดอาหารลงตามปกตินี่คือขั้นตอนของการเลี้ยงแมลงโต หลังจากนี้เราก็จะเสริมในเรื่องของพืชผักเข้าไปด้วย ใครมีใบกล้วยลงใบกล้วย มีใบมันลงใบมัน มีใบฟักทอง หรืออะไรต่างๆ ที่ปลอดจากสารพิษนะ ต้องระวังดีๆ แมลงไวต่อสารพิษนะฮะ ลงให้เขากินได้ ลงไปจนถึงตอนไหนนอนเลยค่ะ เขาติดปีก นะ ช่วงนี้จะกินเยอะ พอกินเยอะมันจะเกิดแก๊สง่าย ให้เพื่อนๆดูในเรื่องของบ่อเกิดแก๊สบ่อมันร้อนเนี่ย สังเกตง่ายๆแมลงเขาจะกระโดดกันให้ควักวิ่งกันบึมบับบึมบับนะ เนื่องจากบ่อมันร้อนเขาจะหนีออกจากบ่อ เขาก็จะหาทางออกไป เราจะต้องช่วยเขาคลายร้อนนะ บางท่านก็อาจจะฉีดน้ำใส่บ่อ โดยใส่ตรงผนังด้านนอกของบ่อ หรือฉีดน้ำลงตรงพื้นเพื่อให้น้ำระเหยขึ้น ก็จะเย็นขึ้นมาหน่อย มันก็หลากหลายวิธีนะคะหรือจะใช้เป็นขวดน้ำฟิตให้แข็งแล้วก็วางใต้พื้นบ่อแบบนี้ก็ช่วยได้นะ วิธีง่ายๆ ลองไปทำดูกันค่ะ